วันนี้เราจะมาทำคลิป random ในหัวข้อที่ว่า มีคนตื่นรู้ว่ารักคุณมาก คนที่อยู่ในใจคุณ เขาคิดยังไงกับคุณ คนที่อยู่ในใจของคุณ เขาคิดยังไงกับคุณ เราจะใช้เป็นไพ่ทาโร่และก็ไพ่ออราเคิลเปิดทำนายดวงให้นะคะ คนที่อยู่ในใจคุณ เขาคิดยังไงกับท่าน เหมือนเขาคลั่งรักคุณมากเลยนะ เพราะอันนี้มันเป็นไพ่เมเนีย จิตเภท เขาเศร้ามาก ซึมเศร้าเหงาเพราะรัก เขาเจ็บและจบและเริ่มใหม่ เนี่ย แถวนี้เนี่ย คุ้มข้าง เป็นไพ่คนที่ ก็คือคนบ้า เพราะว่านี่มาเนี่ยแปลว่าจิตเภท แล้วก็ไพ่ใบนี้มัน insanity ก็คือแปลตรงๆเลยอะคำนี้แปลว่าวิปลาส เนี่ยวิปลาส อันนี้ก็คือไพ่เดท power แถวเนี้ยบอกว่า มันเจ็บนะ เจ็บแบบไม่รู้จะเจ็บ ยังไงแล้วอ่ะ คุณน่ะ เป็นต้นเหตุทำให้เขาเนี่ย คือทุกข์ใจอ่ะ คือคุณน่ะคือต้นเหตุนะ ที่ว่าทำให้เขาเนี่ยเจ็บแบบสุดๆเลยอ่ะจนตอนนี้เขาตัดใจได้แล้ว ตอนนี้เขาตัดใจได้แล้วนะ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยเขาก็ มีการ เริ่มต้น เป็นความรู้สึกที่มันซับซ้อนน่ะ ครั้งแรกที่เขาเจอคุณเนี่ยเขาก็มองว่าคุณน่ะก็ไม่ต่างจากเรือที่ลอยในทะเลอ่ะ เหมือนกับว่าในทะเลใช่ไหม ในทะเลมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ก็มีเรือเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ เขาก็มองว่าคุณน่ะเป็นเรือลำหนึ่ง ที่ลอยเคว้งอยู่ในทะเลเป็นเรือที่ น่าสนใจ ก็คือเป็นเรือลำหนึ่งที่มีทรัพยากรที่น่าสนใจ ด้านนี้เป็น shop owner อ่ะเหมือนกับว่า คือจริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะเขาไม่ได้คิดว่าเขาจะชอบคุณนะเขาก็มองว่าคุณอ่ะเป็น เรือลำหนึ่ง คุณอ่ะก็คือเรือลำหนึ่งอ่ะที่เหมือนลอยเข้ามาในชีวิตของเขา คุณมีธุรกิจส่วนตัว คุณทำให้เขาเศร้า เขาอยากจะเอาชนะคุณนะ เขามีความคิดเนี่ยต้องการจะไฟท์อ่ะเหมือนอยากจะเอาชนะคุณมากเลยไพ่ใบเนี้ย เนี่ย competitor เนี่ยเหมือนกับว่า เขาอยากที่จะเอาชนะใจคุณ แต่ด้วยความที่ว่าเหมือนเขาไร้เดียงสาเนี่ย otter อันเนี้ย animal คือเด็กเลี้ยงแพะอ่ะเหมือนกับว่า เขายังไม่แน่ใจว่า จะสามารถดูแลคุณได้ไหม แต่เขารักคุณนะเนี่ย Animal Lover เหมือนกับว่า เขามองว่าคุณน่ะเหมือนกับ สัตว์เลี้ยงหรืออะไรสักอย่างอ่ะที่ว่าเขาต้องดูแลอ่ะ เหมือนเขามีความรู้สึกว่าคุณน่ะ เขามีความรู้สึกว่าคุณเนี่ย เป็นสิ่งที่เขาอ่ะ จะต้องเอามาเลี้ยง เขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นสิ่งมีค่าที่ว่า ถ้าได้คุณมาเนี่ยก็ต้องเอามาเลี้ยงดูให้มันดีอ่ะเพราะนี่คือเด็กเด็กเลี้ยงแพะไม่ใช่เด็กเลี้ยงแกะแต่เหมือนกับว่า เขารู้สึกว่าคุณน่ะ มีความน่าทนุถนอมในตัว เขารู้สึกว่าคุณน่ะมีความเป็นเด็กในตัวด้วย สองใบเนี้ยจะเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็อันเนี้ยนักบวชหญิง นักบวชชาย สาวงาม พลังของเทพ เหมือนกับว่า สิ่งที่เขามองเห็นน่ะ คือคุณน่ะเป็นคนดี ไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของหมอดูร่างทรง สาวงาม เหมือนเขารู้สึกว่าคุณน่ะ เป็นคนที่ชอบดูดวง คุณเป็นคนที่ชอบดูดวง แล้วคุณก็เป็นคนที่มีความสวยงาม หรือเป็นคนที่แบบหน้าตาดี คุณมีบางอย่างที่แตกต่างจากคนอื่นน่ะ คือคุณเป็นคนธรรมะธรรมโม คุณสนใจเรื่องศาสนา ตอนนี้เขากำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วเขามีงานใหญ่อะเหมือนกับว่า คือบุคคลคนนี้นะ คือบุคคลคนนี้เขาได้มีโอกาส บุคคลผู้นี้เขาได้มีโอกาสที่ทำงานในองค์กรใหญ่ เนี่ยเขาได้ทำงานในองค์กรใหญ่ แล้วในงานที่เขาทำก็มีปัญหาเยอะด้วย แต่เขาเป็นคนที่สู้ชีวิตมาก เขาเป็นนักรบในชีวิตจริง ทุกวันนี้เหมือนเขาก็ค่อยๆดูคุณอยู่ที่ไกลๆอ่ะ เหมือนเขาอยู่บนบอลลูนอ่ะ คุณอยู่บนพื้นโลกอ่ะ เขาก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ดูคุณอยู่จากที่ห่างๆ คนคนนี้เขาทำอะไรคุณไม่ได้อ่ะ เหมือนกับว่าเขาได้แค่ว่าเฝ้าดู มันเป็นอดีตที่จบไปแล้วไง ในอดีตเขาเคยอยากจะเอาชนะคุณนะ แต่เขาก็มีความเป็นเด็กในตัว เขาก็ไม่แน่ใจว่าตัวเขาอ่ะก็ไม่แน่ใจไงว่าตัวเขาเนี่ยจะสามารถเลี้ยงดูคุณได้ไหม คือตัวเขาเองอ่ะเขาก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาอ่ะจะสามารถเลี้ยงดูคุณได้ดีไหม เพราะตัวเขาเองก็เหมือนแบบยังเด็กๆอยู่ แต่ว่าพอเวลามันผ่านไปอ่ะเขาถึงเพิ่งรู้ว่าคุณอ่ะมีอิทธิพลกับจิตใจเขามาก แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยทุกข์ใจแทบเป็นบ้าเลย การที่เขาสูญเสียคุณไปอ่ะเขาถึงเพิ่งรู้นะว่าเขาสูญเสียแบบสิ่งที่เป็นสิ่งที่มีค่ามาก คือคนคนนี้เหมือนกับว่าเขาก็จบกับคุณไปแล้วล่ะ แต่ว่าจบแบบเจ็บๆจนถึงตอนนี้ ณ เวลานี้ตอนนี้เขาก็ยังเจ็บอยู่ เขาก็ยังเจ็บอยู่ เขาเจ็บปวดมากนะ เขา ใช้วิธีการ ทำงาน7วันน่ะ เหมือนกับว่าความที่ว่าคุณทำให้เขาเจ็บปวดหัวใจมาก วิธีที่จะเยียวยาบาดแผลในใจของเขาก็คือ เขาจะพยายามทำงานหนักๆ ทำตัวเองให้ แบบไม่ว่างอ่ะ ทำให้แบบมีงานเข้ามาเยอะๆนะ เนี่ยฉันเจ็บนะ ฉันนอนไม่ได้เลย แต่ถ้าฉันทำงานหนักๆจนฉัน เหนื่อยหอบสลบไปเองอ่ะ คือเขายังเจ็บปวดกับคุณอยู่ เหมือนเขากลัวคุณด้วยนะ เขาทำงานหนักนะ แล้วเขาก็ยอมรับเลยนะว่า เขา หลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณมาก ทุกวันนี้เขาก็คิดนะว่าคุณน่ะ อาจจะมีคนอื่นไปแล้ว เขาได้แต่ เพ้อฝันน่ะ เหมือนเขาได้แต่อธิษฐานน่ะว่า ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง เขาได้แต่อธิษฐานน่ะ ดูเหมือนเขาก็มีความคิดอยากจะกลับมาคืนดีกับคุณเหมือนกันนะ แต่เขายังตัดสินใจไม่ถูกหรือ พยายามที่จะหาวิธีที่ เหมาะที่สุดอะ แต่ยังหาไม่เจอ เหมือนเขาเอาตัวเองมาผูกมัดกับคุณอะ คนคนนี้เขาเอาตัวเองอะมาผูกมัดกับคุณอะ เหมือนเขาตกหลุมรักคุณไปแล้วอะเนี่ย เหมือนเขาอะเอาตัวเองอะมาผูกมัดกับคุณแล้วเขาก็ ตกหลุมรักคุณไปแล้ว จนถึงตอนนี้เขาก็ยัง ไม่สามารถที่จะ ปล่อยวางได้ เหมือนคนคนนี้เขาเป็นคนชอบแว้นนะ เนี่ย คนคนนี้เป็นคนชอบแว้น เขาก็ยัง แว้นไปก็แว้นมา แว้นไปก็แว้นมา บางทีเขาก็ แว้นไปกับแว้นมา บางทีเขาก็ไปเล่นโยคะ ไปออกกำลังกาย สิ่งที่ มันเหลือ ตกค้างคือสารพิษ และความเจ็บปวด สิ่งที่มันเหลือ คือ ความเจ็บล้วนๆ เหมือนคนคนนี้เขาอยากจะตัดใจจากคุณเหมือนกันนะ เขาก็เหมือนพยายามไปนั่งสมาธิสงบจิตสงบใจอ่ะ แต่มันก็ ตัดไม่ได้ เหมือนเขาเคยพยายามอยากจะเอาชนะคุณน่ะ แต่สุดท้ายตัวเองอ่ะ เจ็บเอง ตัวคุณตอนเนี้ยก็ ทำใจได้แล้ว ถ้าเทียบกับคนคนนั้นนะ คือตัวคุณอะทำใจได้แล้ว ตัวคุณเองก็พอใจที่จะเฝ้าดูเขาอยู่ คุณ ไม่ได้ต้องการอะไรอะ คุณทำใจได้แล้ว คุณก็แค่ว่า ขอแค่ฉันได้เฝ้าดูทู ได้เฝ้ามองอยู่จากบนหอคอยงาช้าง ฉันแค่ ดูเธออยู่จากที่สูงๆอ่ะ แค่ฉันได้ดูเฝ้าดูก็พอแล้ว ทุกวันนี้ฉันก็ เป็นอิสระโบยบินเหมือนผีเสื้อ เหมือนตัวคุณเองอ่ะ อาจจะมีลูกแล้วหรือไม่ก็ตัวคุณอ่ะ ก็ เป็นราชินีอ่ะ เป็นคนที่แบบใครๆก็ เป็นแม่ลูกดกเลยอะ เหมือนตัวคุณอ่ะ เป็นคนที่รักเด็ก ตัวคุณอ่ะ อาจจะมีลูกอยู่แล้วหลายคนหรือเปล่า ตัวคุณอ่ะ มีนิสัยที่แบบเหมือนเป็นคนรักเด็ก แล้วก็มีความเป็นแม่ในตัวสูงอ่ะ คือคุณน่ะ เป็นคนจิตใจอ่อนโยน คือคุณน่ะ เป็นคนรักเด็กอ่ะ คุณเป็นคนที่รักเด็ก แล้วคุณเป็นคนที่มีความเป็นแม่ในตัว คุณเป็นคนที่อบอุ่นน่ะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ขี้ใจน้อยด้วยนะ แอบเหงา แอบเศร้า แต่ตอนนี้คุณมีอิสระที่จะทำอะไรก็ได้ คุณน่ะมีอิสระในการใช้ชีวิต คุณมองเขาด้วยความเมตตา คุณรู้สึกด้วยซ้ำไปว่าคนคนนี้เหมือนชอบเข้าหาคุณน่ะ ในลักษณะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คุณรู้สึกนะว่าคนคนนี้เข้าหาคุณน่ะ แบบมีแผนการไม่ค่อยดีอ่ะ เหมือนเข้าหาเพื่อผลประโยชน์อ่ะ ส่วนตัวคุณเองก็รู้สึกระแวงว่าเหมือนเขาไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่ เหมือนคุณปิดกั้นไม่ให้คนอื่นเข้าหาคุณได้ ถ้าจะมีใครสักคนที่เข้าหาคุณน่ะยากหน่อย เนี่ยคุณรู้สึกว่าเหมือนคนคนนี้เข้าหาคุณด้วยแบบ เนี่ยเหมือนเป็นปีศาจอะแบบมีเล่ห์เหลี่ยม คุณก็เหมือนกับว่าปิดกั้นตัวเองนะ ไม่ให้ใครที่ว่าเข้าถึงตัวแบบง่ายๆ คุณไม่ใช่คนที่จะรักใครง่ายๆ เนี่ยไพ่เดทนั่นก็คือว่าเนี่ยเดทก็คือคุณยอมรับว่าตัวคุณน่ะยอมรับว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจบแล้ว แล้วตัวคนคนนี้เขาก็เป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยม ไม่ได้ใส่ซื่อบริสุทธิ์ คือตอนนี้คุณอะไปไกลแล้วล่ะ คุณเริ่มต้นที่จะคบหากับคนอื่น เผลอๆก็ตั้งครรภ์อยู่ คือตอนนี้คุณก็เริ่มต้น ตัวคุณอะได้เริ่มต้นชีวิตรักครั้งใหม่กับคนอื่นไปแล้ว คุณยอมรับว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับบุคคลผู้นี้มันเดทเดทน่ะ คือมันจบจริงๆ จบแบบเจ็บๆ คุณทำใจได้แล้ว แต่ทางนั้นยังทำใจไม่ได้ ตัวคุณน่ะทำใจได้แล้ว แต่คนคนนั้นน่ะเขาก็ยังทำใจไม่ได้นะ เขายังแบบมีความอาลัยอาวรณ์คุณอยู่ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีค่ะ